เอาเทโมยังไงให้ได้ feel เพื่อชีวิต เอาจริงทุกคนมันเป็นเพลงเพื่อชีวิตนะเทโมอ่ะ มันเป็นเพลงเพื่อชีวิตมากๆ เพราะว่าท่อนฮุกก็คือห้ามหายใจ อยากบอก เหมือนแบบเป็นท่อนจังหวะเฮือกสุดท้ายอะคำว่าอยากบอก แล้วเหมือนคุณมีโอกาสหายใจแค่ครั้งสุดท้าย ก่อนจะแบบ เธอว่าใจหนึ่งดวงอยู่ตรงนี้มีแต่เธอแต่เธอทุกเวลารอแต่เธอเสมอว่าเธอจะเดินหันมามีอะไรเพียงแค่นั้นมันจะไม่รู้ว่ายังคงอยู่ฝังใจไม่เคยลืม อะไรอย่างเงี้ย มันเพื่อชีวิตใช่ หนูคือ จะใช้คำว่าไม่อยากมันก็เศร้าไปหน่อย แต่ว่าหนูจำไม่ได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพลงเทโมนะคะ หนูจำไม่ได้เลยว่าหนูเต้นอะไรลงไป แล้วหนูก็จำไม่ได้ด้วยว่าเนื้อเพลงมันร้องยังไงนะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดทุกคนอยากได้เพลงนั้นอะแล้วแบบมันไม่มีเวลาซ้อมใช่ไหมเพราะมันคือ request hour ที่เขาจำกัดตอนนั้นอะ ทุกคนอาจจะได้เห็นในสิ่งที่ทุกคนไม่ได้อยากเห็น และคุณอาจจะได้ฟังในสิ่งที่ทุกคนไม่ได้ตั้งใจจะฟัง แบบ เอ๊ะมันเนื้อแบบนี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย หนูว่าทุกคนอาจจะมีโมเมนต์ที่แบบ เอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย เพราะหนูอะจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จากใจจริงอะ หนูแบบว่า เดินยกไมค์ไปวางให้ตรงจังหวะยังยากเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนเคยเห็นคลิปที่หนูแบบว่า ขึ้นเวทีแล้วก็เอาไมค์ไปวาง แล้วก็เลิ่กลั่กเลิ่กลั่กว่าฉันจะทำอะไรอะไรเงี้ย สถานการณ์มันคือแบบนั้นเลยเพราะว่าจำไม่ได้ว่าแบบจังหวะไหน อ้าวหมุนแล้วนี่นา อ้าวเต้นแล้วนี่นา อ้าวใครร้อง ควงไมค์เลยถ้าลืม หนูสงสารพี่เชอร์เหมือนกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือพี่เชอร์ต้องแบบยืนร้องอยู่คนเดียว เพราะว่า <laughs> ไอคนนี้ไม่ช่วย ไม่ช่วยเลย